ออกแบบตัวละคร 7 อัครทูตสวรรค์นะครับ ตัวที่แล้วผมได้ออกแบบคนแรกไปแล้วนะครับ คือมิคาเอลนะครับ วันนี้ผมจะมาออกแบบ อัครทูตสวรรค์คนต่อไปคือราฟาเอลนะครับ วันนี้ผมจะเลือกเป็นผู้หญิงนะครับ สลับกับผู้ชายนะครับ คือว่าตัวแรกเป็นผู้ชายแล้วตัวที่ 2 ก็ต้องเป็นผู้หญิงนะครับ คือว่าวันนี้เนี่ยผมก็ต้องบอกแบบนี้นะครับ วันนี้ผมจะออกแบบธีมแบบอนิเมะแบบสีสัน คือว่าอยากออกแบบตามใจตัวเองนะครับ ก็ ไม่เหมือนตำนานก็อย่าโกรธกันเลยนะครับ ผมอยากวาดราฟาเอลตาม จินตนาการ มากกว่านะครับ วันนี้โอเคมาฟังประวัติกันเลยนะครับ ราฟาเอลเนี่ยก็คือ1ใน 7 อัครทูต สวรรค์นะครับ เป็นเทวดาผู้ยิ่งใหญ่บนสวรรค์นะครับ ผู้เฝ้าประตูสวรรค์และดูแลดวงวิญญาณผู้ตายบนสวงสวรรค์นะ ผู้นำของกองทัพสวรรค์และเป็นหนึ่งใน 7 อัครเทพที่ยิ่งใหญ่บนสวรรค์นะครับ ท่านและกาบรีเอล เป็นอัครเทวดาที่มีบทบาทหน้าที่เป็นอย่างมากนะครับ ในพระคัมภีร์ส่วนใน คัมภีร์แองกราดิสได้กล่าวไว้ว่าท่านเป็นผู้ปกป้องชาวอิสราเอลนะครับ บางคนก็นับถือท่านในฐานะเทพแห่งการปกป้องนะครับ ซึ่งปรากฏในคัมภีร์ไม่กี่เล่มนะครับ ท่านเป็นเทพแห่งการรักษา เพราะมีปรากฏ ในคัมภีร์ว่าท่านได้รับ การรักษาตา ที่บอดของชายชื่อโทบิตมาแล้วนะครับ และก็ยังเป็นหนึ่งใน 3 เทวทูตที่มาส่งข่าวให้อับราฮัมอีกด้วยนะครับ ก็ประวัติคร่าวๆนะครับ ถ้าใคร อยากรู้เพิ่มเติมก็คอมเมนต์เลยนะครับ ไม่ใช่คอมเมนต์ดิถ้าใครอยากรู้เพิ่มเติมก็แนะนำให้ไป search ดูประวัติของ ราฟาเอลเต็มกันได้เลยนะครับ มาเข้าสู่ตัวละครของเรากันดีกว่านะครับ ราฟาเอลเนี่ยผมก็จะ <coughs> ออกแบบให้สีผมเป็นสีน้ำตาลนะครับ แบบ น้ำตาลเข้มนะครับ ผมไปดูตัวละครในตำนานมาแล้วนะครับ เพราะว่า ก็ character ของ ราฟาเอลนั้นส่วนใหญ่ผมก็เห็นว่ามันเป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับ ท่านก็เป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับ ผมก็ ใช้สีน้ำตาลเข้มนะครับ แต่ว่าชุดเนี่ยผมก็จะออกเป็นแนวโทนสีฟ้าน้ำเงินนะครับ ให้ดูว่าเป็นพลัง พระเจ้านิดหนึ่งนะครับ สีฟ้าสีน้ำเงินเข้มนะครับ บนหัวเนี่ยก็เป็นวงแหวนเทพนะครับ แต่ว่า แนวแบบมีเพชรพิซึมนะครับแหลมๆออกมารอบๆนะครับ แล้วก็ อาวุธก็ถือแบบคทานะครับที่เป็นดอกบัวนะครับ ผมก็จะใช้ดอกบัวเป็นหลักนะครับ เทพ ชุดเนี่ยก็เป็นชุด ผู้หญิงใส่นะครับ ก็เป็นแบบ รัดนิดนึงนะครับ ส่วนข้างล่างเป็นผ้าคลุมยาวนะครับ ข้างหลังก็เป็นแบบ ผ้าคลุมของเทวดานางฟ้าไม่ใช่เป็นผ้าคลุมสิเป็นสายผ้านะครับของเทวดานางฟ้านะครับสี ขาวออกฟ้านะครับให้ดูเหมือนเป็นเทวดานิดนึงนะครับ ตัวละครนี้ผมก็จะใช้จินตนาการของผมออกมาเองนะครับอาจจะไม่ตรงตามตำนานก็ ขออภัยกันด้วยนะครับก็ อยากจะลองจินตนาการดูนะครับว่าตัวละครเนี่ยที่เราออกแบบเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับก็ ไปตามแบบจินตนาการเลยนะครับก็อิงตำนานนิดหน่อยนะฮะ โอเคนะครับก็เทพแห่งการรักษาราฟาเอลนะครับก็ จะใช้โทนสีเป็นสีเย็นๆนิดนึง ส่วนต่อไปเนี่ยกาบรีเอลนั้นเทพแห่งการส่งสารนั้นผมก็จะใช้เป็นสีแดงนะครับก็โทน เข้มนิดนึงนะครับ โอเคตอนนี้ก็เหลือคทานะครับแล้วก็ปีก คทาเนี่ยผมก็จะวาดเป็นดอกบัวนะครับคทาดอกบัวนะครับโลตัสดอกบัวคู่ โลตัสคทาโลตัสนะครับ พอดีว่าจะไปซื้อของด้วยโลตัสไงส่วนชุดเนี่ยก็จะเป็นชุดที่มีลายนิดนึงนะครับเป็นลายดอกบัวเหมือนกันนะครับ ก็ตอนนี้ก็เหลือแต่วาดปีกแล้วก็ลงสีกันเลยนะครับ โอเคนะครับบนวงแหวนเนี่ยตอนแรกผมก็จะใช้เป็นสีฟ้านะครับแต่ว่ามันไม่ค่อยเข้ากันเลยนะครับผมก็เลยต้อง เดี๋ยวผมก็ต้องเปลี่ยนมาเป็นสีทองนะครับเพราะว่าลองไอ้นี้คือการลองก่อนนะครับว่า มันจะเข้ากันได้กับสีภาพรวมไหมนะครับก็ลองดูก่อน ก็ลองลงสีไปก่อนนะครับผิดถูกไม่ว่ากันนะครับเพราะว่าการลงสีเนี่ยผมก็ต้องดูภาพรวมนะครับว่าสีไหนใช้กับสีไหนได้บ้างอันไหนเหมาะสมบ้างนะครับก็ ต้องลองดูทุกๆสีนะครับแล้วก็ชุดเนี่ยผมก็จะใช้แบบไล่สีนะครับจากสีฟ้าอ่อนจนไปถึง สีน้ำเงินเลยนะครับเพิ่มความ สวยให้ตัวละครเรานะครับ
Was it me? Is it me? Am I deluded?
ตอนแรกผมว่าจะใช้สีฟ้านั่นแหละแต่ว่า มันดูกลืนกันเกินไปนะครับก็ผมคิดว่าต้องเทพก็ต้องสีทอง มาตัดกันหน่อยนะครับไม่งั้นสีมันกลืนกันเกินไปนะครับ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนสีมงกุฎกับอาวุธด้วยนะครับก็สีมันกลืนเกินไปนะครับ โอเคมาลงสีปีกกันเลยนะครับ ปีกก็จะออกขาวๆฟ้าๆนิดนึงนะครับก็เทพราฟาเอล ผ้าคลุมด้านหลังนะครับ
Play with me like cats and
ตัวนี้ก็เอฟเฟกต์ก็เยอะนิดนึงนะครับเพราะว่า
You don't ever wanna
อะไรก็ไม่รู้นะครับเอฟเฟกต์เยอะเกิน
set me free.
โอเคปีกก็เสร็จ ลงสีเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ ตอนแรกอาวุธผมก็จะใช้เป็นสีฟ้านะครับ แต่ว่ามันดูกลืนกันเกินไปทั้งตัวนะครับ ก็เลยต้องเปลี่ยนมาต้องเปลี่ยนสีนะครับ แต่ต้องดูก่อนนะหาว่ามันจะใช้สีอะไรดี ตอนแรกผมก็จะใช้ ลูกแก้วเป็นสีน้ำเงินนะครับ แต่ว่าสีมันไม่เข้ากัน ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นออกสีแดงๆนิดนึงนะครับ ดอกบัวไง พื้นหลังสีฟ้าบอกเลยนะครับ ว่ามันไม่เข้ากันมากเลยนะ <laughs> ยิ่งใช้สีฟ้ายิ่งกลืนไปอีกนะครับ ดูตัวละครไม่เห็นเลยนะครับ ผมก็ต้องปล่อย ก็ลองผิดลองถูกไปตั้งนานนะครับ แต่ว่าต้องปล่อยนะครับ ไม่เป็นสีขาวนะครับ มาใส่เอฟเฟกต์พลังให้คาถาเลยนะครับ คือเทพเป็นการปกปักรักษาคุ้มครองนะครับ ราฟาเอลนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ต้องปล่อยให้ background สีขาวนะครับ เพราะว่ามันไม่เข้านะตัวละครมองไม่เห็นเลย ถ้าไม่ปล่อย background สีขาว ส่วนที่อาวุธกงจักรนั้นก็มือซ้ายถือกงจักรมือขวาถือคาถานะครับ
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want.
โอเค
With you I don't ever feel calm.
มาเปลี่ยนสี ให้มงกุฎ
I could feel the sweat inside my palm.
กันเลยนะฮะผมก็ตัดสินใจแล้ว ต้องใช้สีทอง
Play with me like cats and a string.
นะครับไม่งั้นสีมันกลืนกันเกินไปนะครับ
You don't understand the pain it brings.
ทำให้ มองอะไรดูยาก มากเลยดิ
You don't ever wanna give me wings.
เอฟเฟกต์มันก็สีฟ้า
You don't ever wanna set me free.
ไปพลังมันก็สีฟ้าไป แล้ว
You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed.
โอเค
Dolls full of pins, pierce my heart straight through.
อันนี้ก็ เก็บรายละเอียดก็จะใกล้จะเสร็จไปเรียบร้อยแล้ว
I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on read.
ดอกบัว สีทองไป ด้วยนะฮะ เพิ่มความแบบ
Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
ชัดเจนพี่เนน บูนนะฮะ โอเคมาลงเงาให้ชุดกันเลย พื้นหลังนะฮะ ตอนแรกจะใช้สีเหลืองนะครับ แต่ว่า มันก็ยังดูแบบแปลกๆก็ใช้ สีขาวดีกว่านะครับ เพราะไม่งั้นตัวละครเราไม่เด่นเลยนะฮะ ตอนแรกก็จะใช้สีชมพูนะ แต่ว่ามันก็ ดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ก็ตัดสินใจใช้สีขาวไปเลยนะครับ ราฟาเอล โอเคนะครับเหลือแต่สุดท้ายนะครับ ผมก็จะวาดสัญลักษณ์ให้นิดนึงนะครับ เทพ สีฟ้านั่นเองนะ โอเค ก็ใกล้จะเสร็จไปเรียบร้อยนะครับ ถ้าชอบขอคนละ1ไลค์1ติดตามนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปเลยนะครับ ตัวต่อไปนะครับ เรากราบีเอลนะครับ ส่วน ผมบอกไว้เลยนะครับ จบซีรีส์นี้มาไปอียิปต์แน่นอนนะครับ ผมจะวาดตำนานเทพอียิปต์นะครับ ผมบอกไว้เลยนะครับ ตอนนี้ก็คิดไว้แล้วนะครับ ตัวละครมันจะออกแบบเป็นยังไงนะครับ ก็กดไลค์รอไว้เลยนะครับ แล้วก็ติดตามรอไว้เลยนะครับ ถ้าอยากให้ผมเปลี่ยนตำนานอะไรก็คอมเมนต์ด้วยนะครับ โอเค ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ออกแบบอัครเจ็ดอัครทูตสวรรค์นะครับ ราฟาเอลนะครับ ชอบผมคนละ1ไลค์1ติดตามนะครับ ถ้าอยากให้ผมเปลี่ยนตัวอะไร เปลี่ยนตำนานอะไรคอมเมนต์ครับ